รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรมันจะขนาดนั้นนึกว่าเป็นลมบ้าหมูไปแล้ว
ก็สอบเสร็จอะว่าจะหาที่เที่ยวบรรยากาศดีๆสักที่เที่ยวไม่ได้สักที่เลย
เฮ้ยเอาไปเอาไปไปดูนี่ รับรองถูกใจแน่นอน
ถ้าไม่เหมือนตามที่บอกนี่กระโดดเขาคู่เลยนะ อุบ้าสวยมาก
ที่สวยนี่หมายถึงบรรยากาศเหรอ
คนแหละแฮะบรรยากาศดี ไหนดูดิ
เบาได้เบานะลูกพี่เบา
เอ๊ะ
สวยไปเรื่อยจริงๆนะ
ก็สวยเหมือนกันเนี่ย ไปไหม
ก็ไปดิครับรออะไรครับ
รออะไรล่ะ ไปดิ
อืม
ทุกท่านกำลังสงสัยใช่ไหมครับว่า ไอ้หนุ่มสองคนนี่มันเป็นใครกัน มา เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จัก เป็นไงอะ ทำเป็นเท่
ผมช่วยครับพี่
อ่ะ ช่วยเข็นรถก็มา เกือบไม่เท่แล้วไหมล่ะ
ไม่มาสักทีวะ อ่ะ ม่วงกับเปรี้ยวเหมือนกันเนี่ยร้านไหนวะเนี่ย อ่ะ มาช้างเก๊กอีกนะมึงอ่ะ
มาได้ไหม
เออเออเออ
เอ
รถอะไรวะ มอไซค์ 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 ไม่ไม่หลุดไรไร รถอะไรวะ เปียโน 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 ตายแล้วนี่ ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องคำฝอยไดอารี่นะครับ วันนี้ผมมาขาม ก็ขออนุญาตที่ช่องเลยละกัน เนื่องจากเจ้าตัวนะครับ ไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับผม ดูดิ
อะไรอะไรยึดช่องอะไรยึดช่องอะไรหือ
ไม่มีครับ ไม่ได้พูดครับ ไม่ได้พูดครับ นะครับ วันนี้เราก็มาเก็บขยะกันนะครับ ขยะกองเท่าภูเขาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้อยู่ริมแม่น้ำนะครับ ผม สวยมากนะครับ แต่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเพราะว่าขยะนี่แหละครับ ตามริมทางครับ ดูดิครับ ดูครับ ดูเขาเก็บ โอ้โห คนดีจริงๆครับ คนเนี่ยครับคำฝอยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ กลับไปดูที่ต้นเรื่องกันต่อ
แน่ใจนะ
แน่ใจเลยวะ ดูจากแดดละไปช่วยแป๊บหนึ่งนะ
ได้แต่คิด ได้แต่ฝัน ถึงการมีความสุข ได้แต่จินตนาการ ถึงความเป็นจริง ว่าพรุ่งนี้ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร จะสุขจะทุกข์จะสักเท่าไร ก็ไม่มีใครรู้ทัน